เปิดอีกหนึ่งลุคจุดจึ้งของโบ เมลดา แฟชั่นวีครอบนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ตอนนี้โกอินเตอร์ไปไกลระดับโลกอีกคนแล้วสำหรับโบ เมลดา สุศรีก่อนหน้านี้เธอได้บินไปร่วมชมโชว์ของแบรนด์ดังระดับโลก Dolce & Gabbana ที่มิลานแฟชั่นวีคประเทศอิตาลี งานนี้โบก็ไม่ทำให้หลายๆ คนต้องผิดหวัง โพสต์ล่าสุด โบมาในลุคสวยเท่พร้อมท่าโพสสุดปัง สมกับเป็นเจ้าของตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล 2013 สุดๆ ลุคนี้โบสวมใส่เป็นชุดเสื้อเชิ้ตสวมทับด้วยสูทและสวมใส่กางเกงขายาวสีดำดูเข้าชุด พร้อมทั้งท่าโพสเลิศเลิศและเขียนระบุเอเคปชั่นว่า Live today at 1.00 p.m. 7.00 p.m. TH time on dolcegabbana.com and Instagram at dolcegabbana dgsw 23 The Dolce Gabbana งานนี้บอกเลยว่าทำแฟนๆกรี๊ดกันสนั่นคอมเมนต์ไฟลุก IGA เทพแตกเลยค่ะ